เลิกส่งตัวสี่ทุ่มครึ่งนะ นี่ยังไม่ถึงเวลาเธอไม่ควรจะเข้ามาในนี้
ก็ฉันไม่ได้คิดว่าที่นี่เป็นห้องหอซะหน่อยนี่คะ
เออ เออเออรง
อ่าใช่
เดี๋ยวเราปูเตียงให้น้องเขาทั้งสองดีกว่านะอ่ะมันเป็นความมงคลจะได้อยู่ยืดยาวเหมือนเราไง
ดีค่ะ ใช่เลยมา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 ผลไม้กันละมือ
ปูเลยปูเลย
พี่สาวไม่ต้องครับพี่สาวครับ
อีกนายหนึ่ง
ขอบคุณมากครับพี่
เฮ้ยไม่มีปัญหานะเรื่องเล็กน้อยเราช่วยได้เอามามามาผลไม้กันโรย
โอ้ ใช่มันต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบ
เออพี่ลงพี่สาวครับ
เลยโรยโรย
คือ ขอผมกับอริตาอยู่กันตามลำพังได้ไหมพี่
หมายความว่า เรายุ่งเลยสิเนี่ย
อืมชัดเลยอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ตามใจแกเก็บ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 
เก็บไม่เป็นไร
เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ขอโทษ
ขอโทษด้วยนะพี่นะ
เออได้ได้ได้คุณอาริตาครับ ขอให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณพี่รงพี่สาวมากนะ
ครับครับ
ค่ะยินดีค่ะถือไม้เท้ายอดทองแต่อย่าเอากระบองมาตีกันนะคะ
คะ
ไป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 
ขอบคุณมากนะพี่
ค่ะ happy happy ค่ะ
เออ
ไปไป
โชคดีโชคดี ว้าว
อุ้ยแต่ไม่รู้จักระวังเนอะปิดดีๆเอาขาออกมา
ขอบคุณนะครับพี่
มีอะไรให้ช่วย
เอาพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ ปืนอยู่ไหน ฉันได้คนงานหาจนทั่วแล้วหาไม่เจอ
ก็แล้วคุณจะเอาปืนกระบอกนั้นไปทำอะไรล่ะคะโยนทิ้งไปก็ดีอยู่แล้วนี่
ฉันก็กลัวจะมีคนแอบเก็บปืนของไอ้ชั่วนั้นไว้สิ
ใครจะเก็บเอาไว้ก็ช่างเถอะนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอย่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้เลยได้ไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว
นี่ ไม่ได้เก็บปืนไว้ก็ดีแล้ว ฉันขอสั่งเธอในฐานะสามีนะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ห้ามเธอยุ่งเกี่ยวกับปานธงอีกเด็ดขาด
นี่คุณ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเธอต้องทำหน้าที่ภรรยาที่ดี คอยดูแลสามี คอยหุงหาอาหารตื่นเช้ามาชงกาแฟและที่สำคัญนะกลางวันห้ามไปไหนถ้าไม่ได้รับอนุญาต
โอ้ยนี่มันบ้านหรือค่ายทหารกันแน่คะเนี่ย
อ๋อ ยังไม่หมดนะ ทุกวันเธอต้องรอรับฉันกลับบ้านทุกวัน นี่คือกฎที่เธอต้องปฏิบัติ เข้าใจไหมจ๊ะ
รับทราบค่ะ
ดี
ตาฉันสั่งบ้าง
ฮะ
ในฐานะภรรยา ฉันขอสั่งว่าห้ามคุณขึ้นมานอนบนเตียง ห้ามฉวยโอกาสกับฉัน
เฮ้ย คนเป็นผัวเมียกันมันต้องมีถูกเนื้อต้องตัวกันบ้างสิฮะ
ก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนสิคะ ถ้าฉันไม่อนุมัติ ห้ามแตะ
อยากแตะตาได้นี่แหม
ก็ดี อย่ามาแอบแตะอ่างฉันก็แล้วกัน ถ้าหากว่าคุณไม่ทำตามเนี่ยเธอว่าผิดกฎเข้าใจไหมคะ
รู้แล้วนะ ยังไม่ทันไรเลยบ่นผัวแล้ว
เอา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 นี่คุณจะไปไหนเนี่ย
จะอาบน้ำ
เรื่องอะไรเราฉันจ่อคิวก่อนเห็นไหมมานี่ตาฉันอาบก่อนออกมาเลยนะอุ๊ย
อาบด้วยกันไหมจ๊ะที่รัก
นี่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 อาบด้วยกันไหม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ทะลึ่ง
ซาดิส
เร็วๆด้วยนะ เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยนะคุณเนี่ย
อนิตา
อะไร
ขอผ้าให้ตัวหน่อยสิ
ผ้าเช็ดตัวเหรอ
อืม
ไม่มีหรอกมีแต่ผ้าเช็ดเท้าอะเอาไหม
โอ้ยเช็ดหน้าเธอสิ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร